ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ผมอยู่กับ Yamaha Exciter นะครับจากคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้นะครับทำการดูดเพลาข้อเหวี่ยงเข้าที่แคร้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆมาในคลิปนี้ก่อนที่เราจะทำการประกอบอตัวเครื่องเข้าประกอบชุดเกียร์เข้านะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือ การตรวจเช็คนะครับท่อทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับภายในแคร้งเครื่องนะครับแล้วก็นะครับผังวงจรทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับว่า ระบบทางเดินของน้ำมันเครื่องของเราจะเริ่มจากที่ไหนไปตรงไหนนะครับไปหล่อลื่นชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับรูน้ำมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราจะต้องทำการตรวจเช็คก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะประกบแข้งเข้าไปถ้าเราประกบแข้งเครื่องเข้าไปแล้วนะครับการไล่ตรวจเช็คผังวงจรทางเดินน้ำมันมันจะทำได้ยากนะครับเพื่อนๆดังนั้นในขั้นตอนนี้เราจะใช้ลมเป่านะครับให้ทะลุทุกรูนะครับอ่าจะมีรูท่อทางเดินน้ำมันเครื่องดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คก่อนที่เราจะทำการประกอบเครื่องนั่นก็คือนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวหยาบนะครับกรองหยาบหรือว่าตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับก็จะอยู่บริเวณใต้ท้องเครื่องตรงนี้นะครับวิธีการประกอบก็ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่เราจะประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับวิธีการประกอบนะครับแล้วก็ฝาปิดเข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝาปิดเข้าไปแบบนี้เขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นรูน้ำมันถูกต้องไหมรูน้ำมันตรงนี้นะครับจะทะลุไปไหนนะครับ เมื่อนะครับ กรองนะครับมันครอบท่อน้ำมันไว้นั่นหมายความว่า อ่าจะกรองตรงนี้นะครับจะเป็นกรองหยาบนะครับป้องกันเศษตะกอนต่างๆเข้าไปอุดตามท่ออ่าหรือว่าเข้าไปอุดตามรูน้ำมันนะครับจะเป็นตัวป้องกันนะครับเป็นกรองหยาบนะครับเพื่อนท่อน้ำมันตรงนี้นะครับส่งขึ้นมานี่นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องอยู่ข้างในนะครับตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานนะครับเครื่องยนต์ติดปั๊มเครื่องทำงานนะครับก็จะดูดน้ำมันผ่านไส้กรองหยาบขึ้นมานะครับส่งไป อ่าส่งไปยังไส้กรองแบบละเอียดนะครับไส้กรองแบบละเอียดอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆไส้กรองแบบละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่นะครับ ท่อน้ำมันนะครับท่อตรงนี้นะครับท่อตรงนี้นะครับท่อตรงนี้ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับมันจะทะลุมานี่นะครับมาเข้าตรงนี้นะครับณตรงนี้นะครับก็จะเป็นกรองนะครับเป็นกรองนะครับเป็นกรองอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกรองละเอียดนะครับเพื่อนๆนี่หน้าตาของกรองละเอียดก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นไส้กรองของแท้นะครับเป็นไส้กรองของแท้นะครับเป็นกรองละเอียดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไส้กรองก็จะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเข้ามานะครับเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ออกมานี่นะครับออกรูเล็กๆตรงนี้นะครับ เข้าด้านหลังนะครับเข้าด้านหลังนะครับเข้ารูตรงโน้นนะครับเข้ามาออกตรงนี้นะครับ ออกตรงนี้ไปไหนนะครับเพื่อนๆออกตรงนี้ไปไหนอ่าเดี๋ยวกลับด้านมาให้เบิ่งก่อนเด้อ นะครับ นี่นะครับ ท่อตรงนี้นะครับมันจะออกมาตรงนี้นะครับท่อด้านหน้านะครับมันจะทะลุมาตรงนี้นะครับทะลุมาตรงนี้ตรงนี้คือที่ไหนนะครับเพื่อนๆจะเห็นรูเล็กๆอยู่ข้างในนะครับอ่ามันจะทะลุอยู่นะครับเพื่อนๆมันจะมีรูอยู่เห็นไหม นะครับรูทะลุมาจากกรองนะครับพอน้ำมันเครื่องมาตรงนี้ตรงนี้ก็คือปลายเพลาข้อเหวี่ยงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับรูตรงนี้นะครับกับปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันสวมเข้ากันนะครับน้ำมันเครื่องมาตรงนี้เข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับไปหล่อเลี้ยงชุดก้านสูบนะครับนี่ไปหล่อเลี้ยงชุดก้านสูบนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับในขณะที่เพลาข้อเหวี่ยงมันหมุนน้ำมันเครื่องมันดันเข้าไปตลอดใช่ไหมน้ำมันเครื่องจากโคนก้านก็จะสลัดขึ้นไปหาชุดกระบอกสูบลูกสูบแหวนนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ต้องเข้าใจนะน้ำมันเครื่องเข้ามาก้านแล้วก็สลัดขึ้นไปเลี้ยงปลอกสูบลูกสูบแหวนนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับน้ำมันเครื่องก็จะมีท่อต่อลงมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะมีท่อต่อลงมาตรงนี้นะครับรูยาวตรงนี้นะครับรูยาวตรงนี้มันส่งน้ำมันไปที่ไหนบ้างนะครับเพื่อนๆรูยาวตรงนี้ส่งน้ำมันไปที่ไหนบ้างอ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมต่อกันนะครับมันประกบเข้าอ้าววันเกียร์ผมหลุดเลยพี่น้องนะครับอ้าวนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับอ่าตรงนี้มันเป็นช่องนะครับตรงนี้มันเป็นช่องรูใหญ่นะครับรูใหญ่ตรงนี้มันทะลุมาตรงนี้นะครับ นี่มาตามเสาเสือสูบนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีรูตรงนี้มาทะลุ นะครับทะลุตีนเสือสูบนะครับตีนเสือสูบก็จะส่งน้ำมันขึ้นไปยังฝาสูบเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่นชุดแคมลูกปืนแคมโซ่ราวลิ้นพวกกระเดื่องวาล์วทั้งหลายนะครับเพื่อนๆในชุดฝาสูบหรือว่าชุดบนนั่นเองนะครับน้ำมันส่วนที่เหลือนะครับไปที่ไหนนะครับเพื่อนๆน้ำมันส่วนที่เหลือไปตรงนี้นะครับไหลมาเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับน้ำมันส่วนที่เหลือก็จะเข้ามาหล่อเลี้ยงนะครับชิ้นส่วนภายในตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองสะพานเฟือง balance นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับน้ำมันอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็น้ำมันอีกส่วนหนึ่งนะครับจากรูตรงนี้ตรงที่ปลายนิ้วผมมันจะทะลุออกมาฝั่งนี้ด้วยนะครับมันจะทะลุออกมาฝั่งนี้ด้วยนะครับทะลุออกมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆทะลุออกมาตรงนี้นะครับพอน้ำมันมาตรงนี้แล้วมันไปที่ไหนต่อนะครับเพื่อนๆมันไปที่ไหนต่ออ่านี่ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ น้ำมันข้ามมาฝั่งนี้นะครับเข้ามาหล่อเลี้ยงนะครับชุดก้านกระทุ้งนะครับชุดก้านกระทุ้งของ อ่าแกนกระทุ้งคลัตช์นะครับเพื่อนๆชุดก้านกระทุ้งของแกนกระทุ้งคลัตช์ชุดนี้นะครับอ่าชุดชุดลูกเบี้ยวกระทุ้งกระทุ้งคลัตช์นะครับแล้วก็อ่าชุดแกนนะครับชุดแกนกระทุ้งคลัตช์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าชุดแกนกระทุ้งคลัตช์ตรงนี้นะครับมันเป็นราวเกียร์นะครับมันเป็นราวเกียร์นะครับราวเกียร์รูนี้นะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าน้ำมันมันก็เข้ามาหล่อเลี้ยงหล่อลื่นภายในชุดเฟืองเกียร์นะครับพอออกพอน้ำมันเข้ามาภายในตรงนี้นะครับภายในรูตรงนี้มันทะลุออกไปไหนนะครับนี่รูเดียวกันนะ รูตรงนี้นะครับกับรูตรงนี้นะครับตัวเดียวกันนะครับทะลุออกมาฝั่งนี้นะครับมันจะทะลุออกมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นราวคลัตช์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือผังวงจรทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงชุดเกียร์ ชุดคลัตช์นะครับเพื่อนๆดังนั้นก่อนที่เราจะทำการประกอบเครื่องเราก็ต้องเคลียร์ก่อนนะครับว่ารูน้ำมันของเราทุกรูนะครับอุดตันหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับถ้ารูอุดตันน้ำมันไม่เข้ามาหล่อเลี้ยงชุดเกียร์ก็อาจจะทำให้แกนเพลาตรงนี้นะครับที่มันสวมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะละลายติดกันก็ได้บีบคลัตช์บีบคลัตช์แล้วคลัตช์ไม่ทำงานนะครับรวมไปถึงนะครับน้ำมันไม่เข้ามาที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงทำให้ก้านติดลูกสูบติดได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คทุกรูทุกขั้นตอนอย่างที่บอกมานะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาพูดเอามาเล่าเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับของ การตรวจเช็คผังวงจรทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการประกบแข้งเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเพื่อป้องกันเครื่องยนต์น็อกลูกสูบติดเกียร์ติดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก็เอาไปตรวจเช็คเอาไปพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆ